สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัด แล้วก็นำรถ 2 คันนะคะ กระบะเท่ๆหล่อๆมาให้ชมกันแบบจัดเต็มนะคะ รีวิวสวยๆ เด็ดๆโดนๆวันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็แบรนด์ TOYOTA นะคะ 2 คันวันนี้ 4 ประตูตัวสูงนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบหรือกำลังตามหาอยู่รีบมาชมรีวิวนี้เลยนะคะ แต่คันแรกวันนี้นะคะ น้องเกมจะพาไปชม Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z รถปี 2019 ของเราคันนี้นะคะ คันนี้หล่อเท่คมเข้มมากๆนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆรอบคันเลย กระจังหน้าก็ดูดุเดือดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตาไฟนะคะ ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีตกแต่งโครเมียมเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ทางด้านกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ เห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะทำให้แบบว่าหน้าหล่อแล้วก็หน้าดุมากๆนะคะ แต่ว่ามัดใจนะคะวัยรุ่นหลายท่านแน่นอนนะ แล้วก็ทางด้านล้อนะคะ เป็นล้อซิ่งๆเท่ๆนะคะ เป็นล้อเวลขอบ 18 นะคะ ยางแก้มสูง สภาพนี่แบบว่าพร้อมใช้งานมากนะคะ ออกคันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาอย่างที่บอกเลย 659,000 บาทนะคะสำหรับ 1.9 ตัว Z ของเราวันนี้นะคะ กระจกมองข้างยังมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวแน่นอนเลยนะคะ ของตัว Z มือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกันสาดให้ 1 ชุดนะคะ ทางด้าน 4 ประตู มีบันไดข้างขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ ไม่มีกันชนท้ายนะ แต่ว่าเป็นปลายท่อแบบไทเทนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะ นี่ให้ชมกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะปลายท่อไทเท มือเปิดฝากระบะทางด้านท้ายก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายที่ติดด้วยตัวรุ่นโดยเฉพาะเลยสำหรับตัว Z นั่นเองนะคะ ปลายท่อแบบไทเทนะคะ แบบนี้เลยนะ เท่ๆแล้วหล่อนี่ นะคะเอาเป็นว่านะคะคุ้มมากๆ แล้วก็ไฟเบรกตรงนี้นะคะ จะเป็น LED ด้วยนะคะ เวลาเปิดกุญแจปุ๊บหรือว่าไฟหรี่นะคะ จะเป็น สีแดงๆเส้นคาดๆแบบนี้เลย ดูเท่มากๆ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลาง เห็นได้ชัดเจนเช่นกันนะคะ แล้วก็ทางด้าน เขาเรียกอะไรนะหลังคานะคะ มีสัญญาณไฟเบรกด้วย แล้วก็จะมีเป็น ปีกแต่ตกแต่งสวยงามนะคะ เพิ่มเติมให้ทางด้านหลังคานั่นเองเนาะ นี่นะคะ ไปดูทางด้านห้องเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับ D-Max 1.9 ตัว Z ของเรา ห้องเครื่องบอกได้เลยว่าอันนี้เครื่องเดิมนะคะ เราแค่ตกแต่งความสวยงามนะ เราไม่ได้แต่งเครื่องนะคะ ตกแต่งความสวยงามก็คือทางด้านล้อท่อเสียงเสียงดังเพราะนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ มาชมเสียงแล้วก็มาสัมผัสรถจริง ๆ ของเราได้นะคะ ทั้ง 3 สาขาเนาะ อันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์เดิมๆทั้งคัน ไม่มีสลับสับเปลี่ยนแน่นอน ไม่ใช่รถจมน้ำแล้วก็ไม่ใช่รถชนหนักด้วยนะคะเกากล้าการันตีเลยนะ นี่ให้ชมฝากระโปรงเนี่ยไม่มีขันน็อตเลยสักนิดเดียวนะคะ ทางด้านคานหน้าหรือว่าโครงสร้างต่างๆของห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยบุบเลยสักนิดเดียวมีแต่รอยขีดข่วนก็เป็นเรื่องปกติของรถยนต์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายใน สำหรับทางด้านภายในเนี่ยนะคะ ปรับกระจกควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าหมดเลย กระจกมองข้างกระจกหน้าต่างนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะ นี่ทั้งหลายตำแหน่งมีระดับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ เราสามารถปรับระดับได้ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะ เปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่ถุงลมนิรภัย safety สุดๆ เลขไมล์การใช้งานคันนี้นะคะ อยู่ที่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นแบบดิจิตอลมีวันที่บอกนะคะ อุณหภูมิเกณฑ์ความร้อนแล้วก็เกณฑ์น้ำมันนะคะ มีบอกชัดเจนเลย เลขไมล์เรือนไมล์วัดรอบอะไรตรงนี้มีหมดเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านวิทยุเครื่องเสียงเนี่ยเล่นได้ทุกฟังก์ชันนะคะ วิทยุ MP3 USB AUX นะคะหรือจะเป็นบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะสำหรับฟังก์ชันนี้นะบอกได้เลยว่าตัว Z เนี่ยครบเครื่องครบครันมากๆ แล้วก็ทางด้านแอร์เนี่ยสามารถปรับระดับได้แบบ manual นะคะ บิดได้ตามสบายเลย อยากได้ความเย็นหรือว่าการเป่าลมที่แรงขนาดไหนนะคะ นี่ครอบคลุมมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะคะสำหรับ D-MAX คันนี้นะ ตรงกลางก็จะมีช่องวางของให้เป็นกล่องอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ทางด้านฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีเป็นเก๊ะนะคะ ทางเปิดด้านบนแล้วก็เปิดด้านล่างนะคะ มี 2 แบบเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างประตูเนี่ยเห็นไหมเอ่ยโฉบเฉี่ยวมากๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะส่วนสูงว่ารูปทรงนะคะสปอร์ตแล้วก็ดูกระชับสรีระไม่ว่าจะเป็นทางด้านแผ่นหลังหัวไหล่นะคะ ทางด้านเอวสะโพกต้นขาอะไรกระชับหมดเลย แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับระดับได้ โยกได้ทางด้านเบาะเอนแล้วก็เบาะรองนั่งนะคะ สูงต่ำได้ตามสรีระเลยนี่ครอบคลุมมากๆ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะคะผ่อน 10,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคา 659,000 บาทกับ D-MAX 1.9 ตัว Z ของเรา นี่ คุ้มบอกเลยว่าคุ้มนะคะคุณลูกค้า ทางด้านเบาะห้องผู้โดยสารเนี่ยก็นั่งได้ 3 ท่านนะสำหรับทางด้านหลัง หรือถ้าเกิดว่าไม่มีผู้โดยสารสามารถดึงเบาะตรงนี้ลงมาได้เป็นที่พิงแขนวางแขนได้เลยนะคะทำให้ดูแบบว่า safe zone เนาะส่วนตัวอีกทีหนึ่งนี่ให้ชมกันนะคะ คุ้มจริงๆ คุ้มมากๆสำหรับ D-MAX คันนี้ ใครสนใจนะคะ ขอชมรูปหรือว่าทางด้านรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ข้อมูลต่างๆ ทางเรายินดีให้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นทางด้านเซลล์ทีมงานนะคะ ก็สามารถให้รายละเอียดกับเราได้ อีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น TOYOTA Vigo 4 ประตูเครื่อง 3,000 รถปี 2007 ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้พร้อมยังไงนะคะ พร้อมในเรื่องของการผ่อนคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งาน แล้วก็ทางด้านภายในเนี่ยนะคะ สวยกระชากใจมากๆบอกได้เลยนะ วีโก้คันนี้นะคะมาพร้อมกับตาไฟดวงใหญ่มากๆเลย แล้วก็สัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ เห็นได้ชัดเจนนะกระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ จะเป็นแบบว่าลายออกสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งให้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ นี่คู่หน้าแล้วก็จะเป็น ลวดลายตกแต่งเฉยๆนะคะสำหรับทางด้านไฟตันหมอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีกระจกนะคะสุดพิเศษแล้วก็มีช่องบังลมให้กระจกสุดพิเศษของเราอันนี้เลย สามารถมองได้ทางด้านหน้ารถแล้วก็ทางด้านข้างฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะ ฝากระโปรงมาพร้อมกับช่องระบายลมทั้ง 3 ช่องนะคะ นี่ระบายอากาศได้ดีมากๆ แล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยมาพร้อมกับบันไดข้างขึ้นลงนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายสุดๆเลย เป็นล้อลอยเดิมๆจากศูนย์ TOYOTA นะคะ นี่สภาพยางเกรด A พร้อมใช้งานมาก แล้วก็ทางด้านประตูรถเนี่ยจะบ่งบอกชัดเจนเลยนะคะสำหรับไฮลักซ์เครื่อง 3000 D4D กระจกมองข้างเรามาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว แล้วก็เป็นแผ่นหลังเป็นแบบโครเมียม มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็เบ้ามือเปิดก็จะเป็นโครเมียมด้วยตกแต่งเพิ่มเติม คันนี้มาพร้อมกับกันสาด1ชุดนะคะ ทั้ง 4 ประตู แล้วก็ทางด้านเส้นโครเมียมตรงนี้เป็นตกแต่งเพิ่มเติมตรงรุ่นนะคะ นี่ไม่ต้องกังวล สวยมากๆ ครบเซตเลย แล้วก็ทางด้านท้ายกระบะนะคะ มีฝากระโปรงครอบให้นะ นี่นะคะ สีดำ คุมแดดคุมฝนได้ดีมากๆนะคะสำหรับวีโก้อันนี้ แล้วก็ตาไฟท้ายแล้วก็ตกแต่งเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้าย 1 ชิ้นนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะคะ มือเปิดกระบะท้ายเนี่ยเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้พร้อมเลยนะคะสำหรับตัวเดิมๆของคันนี้นะคะ เป็นตัว E นะเนี่ยตัวรุ่นบอกชัดเจนนะคะสำหรับวีโก้ของเรานะคะ 4 ประตูเป็นตัว E เครื่อง 3,000 นะคะ รถปี 2007 ราคา 339,000 ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องนะคะสำหรับทางด้านห้องเครื่องเราก็ดูแลรักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ โครงสร้างเดิมวัสดุอุปกรณ์เดิมๆทั้งหมด ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนอะไรแน่นอน มีแต่เราดูแลแล้วก็พยายามสับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนในทุกระยะระยะแค่นั้นเองนะคะ เป็นรถเดิมๆกล้าการันตีเลยนะ โครงสร้างเดิมจริงๆนะคะสำหรับ ห้องเครื่องของเราคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันดีพอสมควรเลยนะคะ ช่วงล่างก็แน่นเหมือนกันนะสำหรับวีโก้ของเรานะถ้าเกิดว่าใครได้ลองได้ทดลองขับหรือว่าเคยใช้วีโก้มาแล้วก็จะทราบดีนะคะว่าเครื่องยนต์นะคะภายในเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะคะ สำหรับทางด้านประตู ฝั่งคนขับนะคะ จะมาพร้อมกับสีครีมนะคะ แล้วก็ตกแต่งคอนโซลลายไม้แบบนี้เลย สวยๆหรูๆแล้วก็คันนี้จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างกระจกหน้าต่างก็ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการเลย ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ และยิ่งทางด้านคอนโซลหน้าเนี่ยช่องแอร์เนี่ยนะคะ จะตกแต่งด้วยเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย สวยมากๆ มีช่องวางแก้วน้ำด้วย อยู่ใกล้กับตำแหน่งแอร์ดีมากๆเลยนะคะอำนวยความสะดวกได้ดี แล้วก็ทางด้าน คอนโซลกลางเนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่า ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นกันนะคะ มองมุมมองนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครสนใจคอมเมนต์กันเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดกันใต้รีวิวนี้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานอาจจะส่งรูปแล้วก็รายละเอียดให้ทางแชททาง inbox นะคะ นี่ ถัดมาทางด้านล่างเนี่ยจะมีช่องกระจายไฟให้ 2 ช่องนะคะ นี่ แล้วก็มีปุ่มไล่ฝ้าให้ด้วยสีดำๆตรงกลางนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าสีครีม ตรงคอนโซลกลางเนี่ยนะคะ มีกล่องใส่ของนะคะ แล้วก็มีช่องวางของวางแก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนาะนี่เอาเป็นว่านะคะ ใครสนใจรายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็สอบถามกันเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวีโก้4ประตู เครื่อง